นอนไปไหนอะ
ฮะ ตอนนี้เราไปอยู่ที่ไหนกันเลย
ไม่รู้ นี่นะ
เอาชีวิตรอด100
ไปไป
วันไม่
ด้วย
ตามดิวะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
อุ้ยกูเดินท่าเท่อะไรสัตว์
สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้อยู่ผมเอง arm sri
นี่กูเดินท่าอย่างเท่ตอนนี้กูไม่รู้นะว่าใครอยู่ตรงไหนว่ากูตามใครขอโทษด้วย
วันนี้กูจะเอากระทะมาฟาด วันนี้นะครับเหล่าวัยรุ่นที่เป็นผีทั้งหลายกูจะเอากระทะไปฟาดหัวมึงก็ไปทำเป็นไข่เจียว
กูตามชี้ไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
อ้าว
ตรงนี้
กูโดน jump scare แล้วเออกูตายอ่ะ
ตายเหรอ
เอา
อาชีดีกว่า
กูไม่เอาเอ้ากูเจอผีแล้วกูโดน jump scare ตาย
อ้าวจำสเกต อ้าวโดนอะไรอ่ะ
ฉันเกลียดแล้วมัน
ไม่รู้
ตรงนั้นเหรอว่าคือมันเป็นทางที่อยู่ดีคือแมวมุมจะออกมา jump scare เรา
โอ้ย
นั่น กูสิกู
เราต้องจุกไอ้แมงมุมแล้วเอากระจกไปให้ไอ้ผีสาวปากผีดูไปว่า แค่ไหน
ท่าตาหลอน
ดูแลตัง
เดี๋ยวแป๊บนึงดาวไปเอากระจกก่อน
มันเป็นเลย
แล้วเออว่ะกูสามารถเหลี่ยมเติมมาได้เพราะกูเดินท่านี้ไปกูเดินท่านี้ตามมา
มามุยมาชินามูด
ทางไหนรอกูด้วยอากูหาทางไม่เจอ
กูรู้ว่า
ดูด้วยดิ
ไปดูในคลิปเดี๋ยวเอรู้เองว่าท่าเดินเอเป็นยังไง
อ่าตรงไหนต่อวะอ่ะ
ตามมาด้านหลังต่อ
อ้าวทัด ตรงไหนต่อวะ
ไป
ลงตรงไปเรื่อยๆนะ
โอเคโอเคโอเค What the
อู้อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ
พร้อมยังใครจะไปก่อนเราต้องไปกันทีละคนไม่เราถึงจะแบบตายแล้วจะได้ไม่เสียดายกระจกใครไปก่อน
กูเดี๋ยวกูไปก่อนหนึ่งเนี่ย
ไป
เฮ้ยผู้กันไปก่อนก็ได้ผู้กันไปก่อนเขาเป็นเดอะแบกเขาต้องไปสุดท้ายเผื่อเขาหลอดไป
ไปกันเลย
อืมไปดิ
แบกกูแบกกูไหวเหรอสัตว์กูอ้วนเลย
โอ้ยโอ้ยทุกคน เออไป
ไปก่อน
เอ้าไอ้นี่ได้
นี่เลยกูไปถึงเลยกูไปถึง
กูตามมาผู้กันไม่ต้องตามมานะก้าวตามมามึงห้ามตามมานะกัน
ผมถึงอาชีพผมถึงอาชีพผมถึง
กันแม่งชั่ว
อาชีพ
มา
เราควรเลือกอะไรดีระหว่าง yes no แล้วก็อีกอันหนึ่ง no อะไร
เอออัน
yes
เลย
yes อะไร
อันสุดท้ายอันที่สาม
เอ้าฆ่าผม
โอเคโอเคกูมาคุยกับมันอยู่
ไปกู
อาชีพ
ฆ่าตัวเองแล้ว
สรุปคือผมก็ตายอยู่ดีผมรู้แล้วเออนี่ไงได้แล้ว โอ
กูกดอันที่สาม
้ ช่าง
อามที่สาม
คุณบอย
เก้ารอดอ่ะ
คุณบอยผมกด
อามก็บอกอันที่สาม
ผมเกลียดคุณผมมือสาววิ่งมาถึงแล้ว
และอาม อามรอยยามก่อนเฮ้ย
speedrun
เนี่ยมึงดูสิอ่ะคุยกันตรงนี้ตั้งนานตั้งไงต่อ
ไม่เป็นไรไม่ออมด้วยเพราะว่า
อ๋อใครก็ได้เอาออมมาออกจากมุมกล้องค้างหน่อย
ของ
จ้ะแต่กูเดินตามมึงไป
แต่เลยเท่านั้นแหละ
ให้ผีประเดี๋ยว
โอเคสวยนั่นแหละออมเดินตรงไปเลย
เรามาอยู่ที่สโนได้ไงวะ
ออมเป็นไมเคิลแจ็คสัน
กูเลยพ่อแล้วกูก็หล่อเท่
ต่อไปเจอไมเคิลแจ็คสันเหรอ
อะไร ไอ้ใครได้ดันกูไป ดันกูเออนั่นแหละดันกู
นี่ไหม
ดูนั่น
ไอเจอ
มันต้องวิ่งกี่ชั่วโมงเนี่ยมันถึงจะจบอ่ะ
แหละเออ
ไม่รู้อ่ะ
ดันกูดันกูดันกูนั่นแหละเออนั่นแหละเออ
แต่ก็ลุกมา อีนี่แหละ
ทางไหนต่อวะ
เจอแล้ว ไอ้โยมไปไหนมึงอ่ะไปลงมา
ต้น
อย่าดันอย่าดันอย่าดันกำลังเกิด
ถามจริงต้องเล่นกี่ชั่วโมงถึงจะผ่าน
ชั่วโมงหนึ่งมั้ง
ไม่ถึง
เราจะฆ่าตัวหัวเราทำไงเดียว
เอาจบแล้วเหรอเอาจบแล้วเหรอ
ลงไป
ยังยังมีต่ออีกมั้ง
Best just your อะโต
โตบาโอฟ
มึงใครเนี่ย กูอยู่หลังกูอยู่หลังกูอยู่หน้าใครเนี่ย
ดูหน้าเมียน้อง
นี่ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะแก
yes โอ้โอ้เอ้ยผีมังกร ผีอ้าว
เอาเด้งหมด
อ้าวคุณโดนเตะเจ็บอ๋อคอมมิ่งซูนจบแล้ว
ต่อไปเป็นแก
อ้าวจบแค่นี้แหละ